สวัสดีนะครับ สวัสดีกลับมาพบกับ Yaiyon นะครับ กับผมนะครับตี Yaiyon นะครับ วันนี้มาในแนวของสบายๆนะ ไม่ได้อยู่กลางแดดไม่ได้อยู่กลางกลางที่โล่งนะฮะ วันนี้ ผมจะมาแบ่งปันในเรื่องของ ของความรู้ในเรื่องของรถนะครับ ทุกอย่างถ้าเจอกันกับผมนี่ต้องคุยกันเรื่องรถอย่างเดียวนะ เรื่องอื่นเอาไว้คุยกันนอกรอบนะครับนะ เอาเป็นเรื่องเราคุยกันเรื่องรถนะครับ ผมจะมานำเสนอในเรื่องของอธิบายให้ฟังนะครับว่าอธิบายให้ฟังในเรื่องของความแตกต่างของรถนะครับ รถในในในยุคปัจจุบันนี้นะครับมันมีออกมาหลายรุ่นหลายประเภทนะครับหลายหลายอย่างที่ออกมาก็คือผมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการซื้อขายของรถเนี่ยนะฮะผมจะมานำเสนอให้ให้ผู้ชมทุกท่านได้รับรู้รับทราบในบางข้อมูล ซึ่งบางข้อมูลเนี่ยลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะทราบอยู่แล้ว แต่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับเอาเป็นว่าเอาเอาเป็นข้อมูลกลางๆนะครับ ตรงนี้นะจะจะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะก็คือมันเป็นเรื่องของณปัจจุบันจะมีคำว่ารถอีโคคาร์ออกมานะครับ หลาย ๆ ท่านคงคงอาจจะได้เคยได้ยินนะครับผมผมว่าคงเคยได้ยินเลยแหละเพราะจริง ๆ รถอีโคคาร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาในบ้านเราประมาณย้อนไปประมาณสักผมว่าประมาณสักสิบปีที่แล้วนะฮะสิบปีที่แล้วเนี่ยในบ้านเราเกิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาในเรื่องของรถยนต์ยวดยานพาหนะนะครับก็คือเป็นรถ ระบบอีโคคาร์ใช้คำนี้ถามว่าอีโคคาร์มันคืออะไรนะฮะอีโคคาร์เนี่ยจริงๆ อีโคคาร์มัน อ๋อบางบางท่านถามว่าผมเคยเจอลูกค้าที่แบบว่าณปัจจุบันเนี่ยรถอีโคคาร์กับรถธรรมดาเนี่ยอันไหนมันต่างกันมันดียังไงมันเสียยังไงนะครับผมจะมาขยายคำความหมายของคำว่าอีโคคาร์ให้ฟังก่อนนะครับอีโคคาร์เนี่ยมันก็คือรถนี่แหละครับนะฮะมันก็คือรถยนต์ประเภทหนึ่งนะครับแต่ว่า โดยโดยโดยกระบวนการของเขาโดยกระบวนการการพิจารณาของเขาพวกคณะกรรมการต่างๆเนี่ยที่ที่มันมีขึ้นเนี่ยที่เขามีขึ้นเนี่ยที่จัดขึ้นมาเนี่ย ยกตัวอย่างเป็นพวกคณะกรรมการ บี โอ ไอ อะไรพวกนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเขาก็ เขาเรียกอะไรเขาเขาก็สร้างสร้างสร้างข้อจำกัดของรถมานะฮะว่า รถคำว่ารถอีโคคาร์รถรถอีโคคาร์เนี่ยหนึ่งเลยนะครับตามการมติของเขาที่มาที่ออกมาเลยคือหนึ่งต้องประหยัด นะฮะอีโคคาร์ต้องประหยัดนะครับขึ้นชื่อในเรื่องของความประหยัดนะครับความประหยัดในนี้นี่มันถึงว่าประหยัดเชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้นะครับว่าอัตราการกินน้ำมันต่อต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรกินเท่านี้นั่นคือข้อหนึ่งคือต้องประหยัดข้อที่สองก็คือในเรื่องเกี่ยวกับมลภาวะณปัจจุบันที่โลกร้อนเกิดขึ้นโลกร้อนขึ้นนะครับนะสำหรับรถอีโคคาร์เนี่ยก็คือจะต้องปล่อยมลพิษมลพิษใช้คำว่ามลพิษนะครับน้อยที่สุดก็คือข้อกำหนดของอีโคคาร์เนี่ยนะครับรถยนต์ถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ย ซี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 ที่ให้ออกมาให้กำหนดมาก็คือ จะไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับ สำหรับอีโคคาร์นะครับเครื่องเบนซินแต่ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยก็คือ ซีซีจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะอีโคคาร์ในบ้านเราปัจจุบันเนี่ยมันมีสองเฟสที่ที่ออกมาในในท้องตลาดปัจจุบันนะครับมันมีอยู่สองเฟสเฟสแรกก็คือ ตามมาตรฐานยูโรเขาอะครับนะยูโรสี่อะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือเฟสที่หนึ่ง คุณสมบัติของเขาก็คือว่าอาจจะแบบ กินน้ำปล่อยค่าพวกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อกิโลเมตรอะไรพวกนี้จริงๆข้อมูลพวกนี้มันมันก็เราเราสามารถค้นคว้าได้ทางอินเทอร์เน็ตแต่ของผมเอาเข้าแบบให้ชัดๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่คิดจะหาซื้อรถใช้นะครับอ่าอีโคคาร์กับรถธรรมดามันต่างกันยังไงเราจะเลือกอย่างไหนดีนะครับอันดับแรกเลยผมนำนำเสนอว่า ทุกท่านต้องเลือกการใช้งานของเราก่อนนะฮะการใช้งานของเราเนี่ยนะฮะว่าเราเหมาะกับรถประเภทไหนนะครับถ้าเราต้องการความประหยัดเราใช้ใช้ในระยะสั้นๆนะฮะไม่ไม่เอาแบบวิ่งไกลๆมากๆนะฮะอย่างเช่นกรณีวิ่งในเมือง การใช้รถวิ่งในเมืองเนี่ยนะครับในเมืองในซอกในซอยในตอกในอะไรในเมืองที่มันมีไฟแดงเยอะๆที่จะต้องวิ่งแล้วก็จอดวิ่งแล้วก็จอดวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยว่าให้เป็นอีโคคาร์จะดีที่สุดนะฮะเพราะว่าอีโคคาร์นี่จะตอบโจทย์ประประเภทนี้นะครับคนที่ใช้รถประเภทนี้ก็คืออสังเกตไหมครับรถณปัจจุบันถ้าถ้าเรา ต้องเสียเวลาอยู่บนท้องถนนนานๆนะฮะค่าเผาผลาญการการเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิงมันก็จะยิ่งมากขึ้นแต่ทีเนี้ยถ้าเรารถคันใหญ่ๆซึ่งซีซีที่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีขึ้นไปไปใช้งานอย่างเงี้ยท่านจะรู้สึกเลยว่าโอ้มันโคตรกินน้ำมันเลยนะฮะมันแบบมันกินน้ำมันน้ำมันมาก ดังกับการที่เราวิ่งแล้วจอดวิ่งแล้วจอดเนี่ยแต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใด จำเป็นจะต้องใช้รถวิ่งทางไกลๆเป็นระยะเวลานานๆนะครับแบบไม่ต้องจอดมากวิ่งไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแนะนำให้เป็นรถรถประเภทที่ ซีซี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขึ้นไปนะครับสำหรับตลาดบ้านเราเนี่ยนะฮะณปัจจุบันเนี่ยนะครับ อีโคคาร์ถือว่าไม่ใช่เป็นเป็นตลาดใหม่แล้วนะเป็นตลาดค่อนข้างที่จะตอนนี้ทุกๆค่ายหลายๆค่ายทำรถกันขึ้นมาเพื่อตลาดของตลาดอีโคคาร์นะครับนะเสริมสมรรถนะรถ ให้ดีขึ้นผมบอกให้ณปัจจุบันเนี่ยค่ายดังๆที่เขาออกมาเนี่ยนะครับเครื่องเขาเล็กนิดเดียวนะครับเครื่องเขาพันซีซีเองนะครับแต่แรงม้าเขาเยอะมากนะฮะใส่เทอร์โบเข้ามาอีกให้อัตราการเร่งดีอีกนะฮะอัตราการแซงกันอะไรเงี้ยบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องมันซีซีมันน้อยมันจะแรงหรือเปล่านะฮะแต่ด้วยด้วยนวัตกรรมปัจจุบันของบ้านเรานะครับที่ที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อได้ว่าตอบโจทย์ทุกท่านตรงนี้แน่นอนอย่างเรานะครับ Yaiyon นะครับก็คือเรามีรถทุกรุ่นทุกประเภทนะฮะณปัจจุบันนี้ก็อีโคคาร์เรามีเยอะนะครับอีโคคาร์ บางยี่ห้อที่จะนำเสนอนะครับกับลูกค้านะครับก็ก็มีเยอะนะครับหรือจะเป็นรถแบบมากกว่าอีโคคาร์ก็คือรถตัวใหญ่เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ย Yaiyon เรามีมาก มากมากมากให้เลือกให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับนะถามว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับอีโคคาร์กับกับกับรถอะไรนะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีอะไรขึ้นไปนะฮะจริงๆมันก็คือรถเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันต่างกันที่ว่ามันมีข้อกำหนดของการการการปล่อยมลภาวะอะไรพวกนี้ของของทางหน่วยงานของนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมว่า มันอยู่ที่การใช้งานของของลูกค้าทุกท่านนะครับถามว่า ประหยัดน้ำมันต่อให้เป็นรถประหยัดน้ำมันสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ที่ลักษณะนิสัยการขับขี่ของเรานะครับนะถ้าเกิดเรา ภาษาผมผมขออนุญาตใช้คำว่าตาบันนะครับตาบันเหยียบคันเร่งปืดปืดปืดไปยังไงมันก็กินนะครับมันก็ไม่สามารถจะประหยัดได้นะครับผิดกับการที่ว่าต่อให้เราใช้รถเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆขับรู้จักวิธีการเข้าการเบรกการออกเงี้ยมันก็ประหยัดนะครับแต่ถามว่า ผมเชื่อได้ว่าณปัจจุบันเนี่ย ด้วยด้วยสภาวะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านก็อยากจะมองหาถึงความประหยัดไว้ก่อนนะฮะถ้าประหยัดปุ๊บแล้วโจทย์เราตรงกับรถอีโก้คาร์เนี่ยผมก็แนะนำให้เลือกอีโก้คาร์นะครับแต่ถ้าโอเคอาจจะไม่เน้นถึงความประหยัดอาจจะวิ่งทางไกลๆวิ่งไปต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำรถไอที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีขึ้นไปแต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับอย่าง Yaiyon เราเนี่ยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับให้ตอบโจทย์ ลูกค้าทุกท่านเพื่อความจะเอาแรงเอามันเอาเร็วนี่มีทุกอย่างนะครับจะเอาประหยัดรถประหยัดรถใช้งานรถอีโก้คาร์ประหยัดมีหมดนะครับเพราะ Yaiyon ซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ให้ให้ให้มารถที่มันอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้ Yaiyon มีหมดนะครับสามารถจะหาได้หมดว่าโอเคลูกค้าจะต้องการรถประเภทไหนอะไรประมาณไหนนะครับรถอีโก้คาร์ของ Yaiyon นะครับรถใหม่ๆปีใหม่ๆก็มีนะอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีรถปี สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี่มาอีโก้คาร์นี่เรามีมาขายอยู่ตลอดนะฮะรถจำพวกนี้ราคาพอมันมามาอยู่ในตลาดราคารถมือสองเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะหั่นลงมาพอสมควรนะฮะก็คือผมอยากจะให้ทุกท่านได้มองเล็งถึงว่าโอเคบางที รถเล็กนะฮะมันก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปอย่างที่อย่างที่หลายๆท่านเข้าใจนะครับมันอยู่ที่ ลักษณะการใช้งานของเรามากกว่าว่าวิถีชีวิตของเราปกติทุกวันนี้มันเหมาะกับรถประเภทไหนนะฮะบางท่านอาจจะ ต้องการจะได้รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่อย่างเดียวนะฮะ ถ้าถ้ามาหา Yaiyon นี้ Yaiyon จัดให้ได้นะครับตัวใหญ่ๆเครื่องใหญ่ๆบึ้มๆนี้ได้แน่นอนนะครับแต่ว่านั่นแหละอยากจะแนะนำให้ท่านคำนึงนิดนึงว่าการใช้รถการใช้รถของท่านนี่มันเหมาะกับตรงนี้หรือไม่กับอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็คือมันเป็นสิ่งดีๆที่ Yaiyon อยากจะให้มอบให้ทุกท่านนะครับนะเพื่อเพื่อ วันใดวันหนึ่งวันนี้ท่านมาซื้อรถกับ Yaiyon แล้ววันหนึ่ง มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะหารถใช้ท่านจะได้แนะนำ Yaiyon ไปให้เขานะครับว่าโอเคได้ซื้อรถจาก Yaiyon แล้วมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนอกจากการซื้อขายกันนะครับนะได้ได้มีรถใช้แล้วนะครับ ผมว่า ความหมายของคำว่ารถอีโก้คาร์กับรถรถรถทั่วไปนะครับนะมันมัน ไม่แทบจะไม่แตกต่างกัน ไอความเข้าใจของผมนะครับแตกต่างกันเรื่องเดียวก็คือเรื่องของการประหยัดถ้าท่านอยากได้ความประหยัดเลือกอีโก้คาร์แต่อย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่าก็คือมาดูว่าการใช้งานเราเป็นยังไง ผู้ชมท่านใดอยากจะให้ได้ได้รับคำแนะนำดีๆจริงๆนะครับผมเชิญที่ Yaiyon นะครับนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรกันก่อนมานั่งคุยกันก่อนมานั่งวิเคราะห์กันก่อนว่าท่านเหมาะที่จะตรงไหนอะไรอย่างไงนะฮะผมเชื่อได้ว่าหลายๆท่าน อาจจะหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะทางทางโลกโซเชียลณปัจจุบันเนี่ยนะฮะหาความรู้ไปว่าเออรถเป็นอย่างนี้แต่ว่าบางทีกับการที่เราได้มาคุยจริงๆได้ได้ได้เดินลองมาดูรถจริงๆลองไปนั่งลองไปขับดูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับอย่างอย่างที่เขาบอกว่าบางทีเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะนะแต่ถ้าเกิดเข้ามาด้วยชมด้วยตัวเองมาลองด้วยตัวเองมารับคำแนะนำจาก Yaiyon ด้วยตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะ ได้รับคำตอบที่ดีๆนะฮะนะสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับนะถ้าผมคิดอะไรได้อีกในเรื่องของการที่จะมาอธิบาย สิ่งต่างๆให้ผู้ชมทุกท่านได้เข้าใจให้กระจ่างขึ้นให้ด้วยความเป็นกลางอย่างเงี้ยผมจะมานำเสนอใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตี Yaiyon นะครับแห่ง แห่ง Yaiyon เซอร์วิสสองสี่นะครับตามคอนเซ็ปต์ที่บอกนะครับได้หมดต้อง Yaiyon นี่เป็นเรื่องจริงๆนะครับอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจเข้ามาดูนะครับนะว่าการคำว่าได้หมดนี่มันคืออะไรนะฮะมันได้จริงๆหรือไม่นะครับทาง Yaiyon เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทุกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับไม่ว่าท่านอยากได้รถยนต์ท่านมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรตรงไหนเข้ามาคุยกันนะครับมันจะได้เข้าคอนเซ็ปต์ที่ว่าได้หมดต้อง Yaiyon นะครับสำหรับผมวันนี้ตี Yaiyon ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับ